ในตอนปลายคริสตศตวรรษที่ 18 สืบเนื่องมาจนถึงตอนปลายคริสตศตวรรษที่ 19 นับเป็นช่วงที่ประเทศมหาอำนาจตะวันตกได้ใช้ความแข็งแกร่งทางเศรษฐกิจ การเมืองและสังคมของตนเข้ามาคุกคามดินแดนทางแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างหนักหน่วง ด้วยมุ่งหวังในผลประโยชน์ทางการค้าจากทรัพยากรต่างๆ ที่กลุ่มประเทศแถบนี้มีอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ หลายๆประเทศจึงต้องตกเป็นเมืองขึ้นของชาติมหาอำนาจอย่างมิอาจต้านทานได้ สำหรับประเทศไทยเองแม้จะคงไว้ได้ซึ่งเอกราช แต่ก็ต้องแลกกับการสูญเสียดินแดนบางส่วนไป เหตุนี้เองจึงทำให้อิทธิพลของชาติตะวันตกได้แพร่หลายเข้ามาอย่างกว้างขวาง รวมถึงจำนวนของชาวต่างชาติที่พากันหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่ขาดสายด้วยวัตถุประสงค์ต่างๆ ซึ่งพวกมิชชันนารีหลายกลุ่มหลายสังกัดก็เป็นหนึ่งในจำนวนชาวต่างชาติเหล่านี้ด้วย จุดประสงค์หลักของมิชชันนารีทั้งจากยุโรปและอเมริกาที่เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมานั้น ก็ด้วยต้องการที่จะเผยแพร่คริสตศาสนาในดินแดนอันห่างไกลด้วยความเชื่อมั่นศรัทธาในคัมภีร์ไบเบิลและพระผู้เป็นเจ้า โดยมองไปว่าประเทศที่ไม่ได้นับถือคริสตศาสนานั้นยังเป็นชาติที่ล้าหลังสำหรับในเมืองไทยนั้นรูปแบบของการเข้าไปเผยแพร่คริสตศาสนาของพวกมิชชันนารี คือการเข้าไปคลุกคลีกับชาวบ้านแล้วแจกยารักษาโรคกับแจกหนังสือ เป็นวิธีที่ปฏิบัติกันจนเป็นประเพณี และส่วนใหญ่จะตั้งเป้าหมายไปที่กลุ่มชาวจีนที่มีอยู่เป็นจำนวนมากในกรุงเทพมหานคร โดยจะมีพระคัมภีร์ที่แปลเป็นภาษาจีนเอาไว้แจกจ่าย ตัวมิชชันนารีบางคนก็เป็นผู้ที่มีความรู้ทางด้านการแพทย์ อาทิเช่น มิชชันนารีนิกายโปรเตสแตนต์ชาวเยอรมัน ที่เดินทางเข้ามาเมืองไทยเป็นคนแรกชื่อคาร์ล ออกัสตัส ฟรีดริก กุสลาฟ ก็ได้ใช้วิธีแจกยาแจกหนังสือนี้เช่นกัน หรือบางครั้งเขาก็ได้ช่วยรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้กับคนไทยทั่วๆไป จนทำให้ชาวบ้านพากันเรียกพวกมิชชันนารีรวมๆกันว่าหมอทั้งหมด โดยเริ่มที่หมอกิสลัฟหรือหมอกุสลาฟนี่เอง การแจกยาและแจกใบปลิวหนังสือสอนศาสนาของเขานี้นับว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี มีชาวบ้านโดยเฉพาะชาวจีนให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก เหตุที่ชาวบ้านให้ความสนใจน่าจะมาจากความหวังที่จะได้รับยารักษาโรคที่มีประสิทธิภาพจากชาวตะวันตก เพราะในยุคนั้นยังไม่มีการใช้ยาแผนใหม่ที่มีประสิทธิภาพในหมู่ชาวพื้นเมือง เมื่อเข้ามารับยาก็จะได้รับแจกหนังสือไปด้วย อย่างไรก็ดีที่กล่าวมานี้เป็นการเริ่มต้นการพิมพ์ของมิชชันนารีนิกายโปรเตสแตนต์แต่ตามหลักฐานที่ค้นพบปรากฏว่ามิชชันนารีนิกายคาทอลิกได้เริ่มพิมพ์หนังสือในประเทศไทยมาตั้งแต่สมัยรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกแล้ว จึงอาจกล่าวได้ว่าการเผยแพร่คริสต์ศาสนาในรูปแบบเช่นนี้เป็นการเริ่มต้นก่อตัวของระบบการพิมพ์ในประเทศไทย ซึ่งเป็นการเริ่มต้นอย่างช้าๆแต่มีพัฒนาการต่อเนื่องควบคู่มากับการเผยแพร่คริสต์ศาสนาโดยการผลักดันของมิชชันนารีทั้งหลาย ที่กล่าวเช่นนี้ได้เป็นเพราะการที่ทางคริสตจักรได้ให้ความสำคัญกับการใช้หนังสือประกอบการเผยแพร่ จึงทำให้มิชชันนารีต้องมีความสนใจและเรียนรู้ในเรื่องการพิมพ์ไปพร้อมๆกันด้วย จริงๆแล้วแม้ว่าบาทหลวงนิกายโรมันคาทอลิกจะเป็นพวกแรกที่ได้เข้ามาเผยแพร่ศาสนาในเมืองไทยตั้งแต่ช่วงกลางคริสตศตวรรษที่ 16 หรือในสมัยกรุงศรีอยุธยาพร้อมทั้งได้นำเอาแท่นพิมพ์ติดตัวเข้ามาด้วยก็ตาม แต่ก็เป็นเพียงแท่นพิมพ์และตัวพิมพ์อักษรตะวันตกเท่านั้น อีกทั้งพวกนักสอนศาสนานิกายโรมันคาทอลิกนั้นมักจะได้รับการอบรมแต่ในเรื่องทางพระมากกว่าทางโลก ไม่มีความคิดที่จะดัดแปลงแก้ไขตัวพิมพ์ให้เป็นอักษรภาษาไทยเพื่อใช้ประโยชน์ในเมืองไทย การพิมพ์ของพวกมิชชันนารีสอนศาสนานิกายโรมันคาทอลิกจึงไม่มีพัฒนาการใดๆเกิดขึ้น แม้ว่าพวกเขาจะเดินทางล่วงหน้าเข้ามาเมืองไทยก่อนพวกโปรเตสแตนต์เป็นเวลากว่า 150 ปีก็ตาม ผิดกับพวกโปรเตสแตนต์ที่ดูจะมีประสบการณ์และคุ้นเคยกับวิทยาการสมัยใหม่มากกว่า จึงสามารถพัฒนาดัดแปลงแก้ไขตัวพิมพ์และระบบการพิมพ์ให้เจริญก้าวหน้าไปได้เรื่อยๆ กล่าวได้ว่าพัฒนาการของแท่นพิมพ์และตัวพิมพ์ที่เป็นตัวอักษรไทยนั้นมีที่มาอยู่สองแหล่ง จากกลุ่มมิชชันนารีอเมริกันเป็นตัวหลัก และมีกลุ่มชาวอังกฤษเป็นผู้ให้การสนับสนุน พวกมิชชันนารีอเมริกันจะเป็นผู้ริเริ่มระบบการพิมพ์ที่เป็นตัวอักษรไทย โดยอาศัยดินแดนใต้อำนาจของอังกฤษเป็นที่ทำการหล่อทำการพิมพ์ รวมไปถึงการช่วยเหลือจากคนอังกฤษในการเคลื่อนย้ายแท่นพิมพ์ด้วย ในช่วงนั้นมิชชันนารีอเมริกันที่เข้าไปบุกงานเผยแพร่คริสตศาสนาในประเทศพม่า ชื่อแมมแอนเฮาเชนไทจัสสัน ได้ให้ความสนใจในการเรียนรู้ภาษาพม่าและภาษาของชนกลุ่มน้อยต่างๆในพม่า และด้วยเหตุที่ขณะนั้นมีคนไทยเป็นเชลยอยู่ในพม่าเป็นจำนวนมาก นางจึงให้ความสนใจในการเรียนรู้ภาษาไทยจนสามารถพูดและเขียนได้เป็นอย่างดี จากนั้นจึงได้ร่วมมือกับสาธุคุณยอชเฮามิชชันนารีผู้มีความรู้และประสบการณ์ทางด้านการพิมพ์ดำเนินการหล่อตัวพิมพ์ทั้งที่เป็นภาษาไทยและภาษาพม่า จนสามารถพิมพ์หนังสือสอนศาสนาออกแจกจ่ายแก่เชลยไทยในพม่าได้ในปีพุทธศักราช 62 แต่สำหรับศูนย์กลางที่แท้จริงของมิชชันนารีและการพิมพ์ในเอเชียอาคเนย์นั้น อยู่ในดินแดนแถบสิงคโปร์ มะละกา และคาบสมุทรมาลายู โดยมีศูนย์กลางในระยะแรกอยู่ที่เมืองกาลกัตตา ต่อมาประมาณปีพุทธศักราช 2373 ถึง 2374 จึงได้มีการเคลื่อนย้ายการพิมพ์งานที่เป็นภาษาไทยจากเมืองกาลกัตตามาไว้ที่สิงคโปร์ ซึ่งถือว่าเป็นเมืองศูนย์กลางแห่งใหม่ โดยมีสาธุคุณโรเบิร์ต เบิร์น และสาธุคุณจอห์นสัน สังกัดสมาคมมิชชันนารีแห่งลอนดอน เป็นผู้ดำเนินงานด้านการพิมพ์ที่สำคัญ เนื่องจากทั้งคู่มีความสนใจในภาษาต่างๆของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จึงได้ร่วมกันซื้อตัวพิมพ์ภาษาไทยจากโรงพิมพ์ของสำนักงานแบปติสต์ที่เมืองกัลกัตตามาไว้ใช้ในกิจการโรงพิมพ์ที่สิงคโปร์ โดยให้ความสนับสนุนในการพิมพ์งาน ทั้งที่เป็นภาษาไทยและภาษาอื่นๆของดินแดนแถบนี้ออกเผยแพร่เรื่อยมา ต่อมาเมื่อสาธุคุณโรเบิร์ตเบิร์นถึงแก่กรรมลงเมื่อพุทธศักราช 2375 คณะ ABCF ที่ได้เข้ามาปฏิบัติงานเผยแพร่ศาสนาที่สิงคโปร์ในระยะนี้ด้วย ได้ขอซื้อตัวพิมพ์ภาษาไทยเอาไว้ใช้งาน เมื่อนายแพทย์แดนบีชบรัดเลย์ได้เดินทางมาถึงสิงคโปร์ในช่วงนั้น จึงได้รับมอบหมายจากสาธุคุณปาร์เกอร์ ซึ่งเป็นผู้ดูแลกิจการโรงพิมพ์ของอเมริกันบรอดอยู่ในขณะนั้น ให้นำตัวพิมพ์อักษรไทยเข้ามาใช้ปฏิบัติงานเผยแพร่ศาสนาในเมืองไทย แท่นพิมพ์และตัวพิมพ์อักษรไทย จึงได้เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลจากสิงคโปร์มายังเมืองไทยเป็นครั้งแรก พร้อมกับมิชชันนารีอเมริกัน ชื่อหมอบรัดเลย์นี่เอง สำหรับแท่นพิมพ์ภาษาไทยที่นำมาจากสิงคโปร์นั้นยังเป็นแท่นพิมพ์ที่ไม่มีประสิทธิภาพมากนัก หมอบรัดเลย์เองยังได้กล่าวไว้ว่า เป็นแท่นพิมพ์หินและไม้ที่อัปลักษณ์มาก แม้ว่าสาธุคุณโรบินสัน มิชชันนารีสังกัดอเมริกันบรอดที่เดินทางเข้ามาพร้อมกับหมอบรัดเลย์จะเป็นผู้ที่มีความรู้ทางด้านการพิมพ์อยู่บ้าง แต่ก็ยังไม่จัดว่าเป็นผู้มีความชำนาญมากนัก ประกอบกับตัวพิมพ์และแท่นพิมพ์ไม่สมบูรณ์มากพอ การพิมพ์ในระยะต้นจึงประสบความยุ่งยากพอสมควร จนกระทั่งในเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2379 มิสเตอร์ดาเวนพอร์ตจากคณะแบปติสต์ซึ่งเป็นช่างพิมพ์ด้วย ได้เดินทางเข้ามาเมืองไทย พร้อมกับมิสเตอร์รีด ทั้งสองได้นำแท่นพิมพ์อย่างดีติดตัวเข้ามาด้วยแท่นหนึ่ง พร้อมทั้งเครื่องอะไหล่สำหรับพิมพ์หนังสือ จึงได้เข้ามาร่วมมือกับหมอบรัดเลย์และหมอโรบินสันดำเนินงานด้านการพิมพ์หนังสือ เนื่องจากเวลานั้นแม้ว่าทางคณะแบปติสต์จะมีโรงพิมพ์เป็นของตนเองอยู่ที่เดียวกับอเมริกันบรอด คือบริเวณตรอกกัปตันบุชสี่พระยา แต่ก็ยังไม่มีตัวพิมพ์ที่เป็นภาษาไทย การร่วมมือในครั้งนี้จึงทำให้งานพิมพ์มีประสิทธิภาพขึ้นมาก จนสามารถจัดพิมพ์หนังสือชุดแรกในสยามที่เป็นภาษาไทยได้สำเร็จในเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2379 ชื่อว่าหนังสือบัญญัติ 10 ประการ พร้อมคำนำและคำอธิบาย คำอธิษฐานสั้นๆ กับเพลงสรรเสริญ 3 บท พิมพ์ออกมาเป็นจำนวน 1,000 เล่ม โดยใช้ตัวพิมพ์ภาษาไทยที่หมอบรัดเลย์นำมาจากสิงคโปร์นั่นเอง หมอบรัดเลย์กล่าวว่า การพิมพ์หนังสือครั้งแรกนี้ไม่ได้ก่อให้เกิดความตื่นเต้นสนใจมากเท่าที่ควร แต่ก็มีผู้วิเคราะห์เอาไว้ว่า การพิมพ์ของมิชชันนารีกลุ่มนี้จัดได้ว่าทันสมัยและมีพัฒนาการมากกว่าการพิมพ์ที่ทำขึ้นในอินเดียและพม่าอยู่มาก ถึงแม้ว่าตัวพิมพ์จะมีลักษณะเป็นตัวเขียนที่ตัวอักษรไม่สู้จะเสมอกันนักก็ตาม ต่อมาในช่วงปีพุทธศักราช 2379 ถึง 2380 ทั้งคณะแบปติสต์และอเมริกันบรอดจึงได้มีการนำแท่นพิมพ์เข้ามาในเมืองไทย ทำให้อุปกรณ์การพิมพ์มีความพร้อมมากขึ้น ทางอเมริกันบรอดจึงได้รับจ้างรัฐบาลพิมพ์ประกาศห้ามสูบฝิ่นเป็นจำนวน 9,000 ฉบับในพุทธศักราช 2382 สมัยแผ่นดินสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว นับเป็นการพิมพ์เอกสารทางราชการฉบับแรกของไทย และได้นำออกแจกจ่ายสู่ประชาชนทั่วไป สันนิษฐานว่าตัวพิมพ์ที่ใช้ในการพิมพ์ประกาศห้ามสูบฝิ่นนี้ คงจะเป็นตัวพิมพ์ที่ได้แก้ไขดัดแปลงโดยใช้วิธีหล่อขึ้นใหม่ เพราะตัวอักษรมีความเป็นระเบียบสวยงาม แตกต่างจากที่เคยพิมพ์มาเป็นอันมาก นับแต่นั้นเป็นต้นมากิจการทางด้านการพิมพ์ของไทยก็ได้เริ่มมีการก่อตัวเป็นรูปเป็นร่าง และมีพัฒนาการเจริญรุดหน้ามาเรื่อยๆ ด้วยการมีโรงพิมพ์ที่เพิ่มมากขึ้น ทั้งที่เป็นของภาครัฐบาลและเอกชน กิจการพิมพ์ขยายตัวออกจากเมืองหลวงไปสู่ภูมิภาค มีการนำเทคโนโลยีการพิมพ์ที่ทันสมัยมาใช้ และที่สำคัญก็คือเป้าหมายและรูปแบบของระบบการพิมพ์ที่ได้รับการปรับปรุงจนกลายเป็นระบบการพิมพ์เพื่อเผยแพร่ข่าวสาร สาระและความรู้ที่เป็นสาธารณประโยชน์แก่ประชาชนในวงกว้าง มิได้จำกัดอยู่ในวงแคบดังเช่นแต่ก่อน จึงกล่าวได้ว่าแม้การพิมพ์ในระยะเริ่มแรกที่ดำเนินการโดยกลุ่มมิชชันนารีจะมีจุดประสงค์เพียงเพื่อการเผยแพร่คริสต์ศาสนาแต่เพียงอย่างเดียว แต่จุดเริ่มต้นนี้ก็นับเป็นคุณูปการอันสำคัญยิ่งของนักสอนศาสนาชาวตะวันตกที่กลายเป็นรากฐานอันมั่นคงของระบบการพิมพ์ไทย จนทำให้มีวิวัฒนาการเจริญก้าวหน้ามาดังที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้